สวัสดีครับนี่เป็นการทำสต็อกเลยเตรียมคลิปไว้ แล้วก็ รายการนี้เตะเนี่ยวันที่เป็น match day หรือก่อน match day เนี่ยก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมต้องเตรียม ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นการเก็บของการเช็คการเตรียมงานต่างๆเนี่ยเพราะว่ามีนัดดูฮวงจุ้ยด้วยมีนัดตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็ มีนัดรวมตัวกัน เป็นการรวมตัวกันของครอบครัว ก็จะเลือกวันเกิดของพ่อหรือวันเกิดของแม่เนี่ยแหละครับเป็นวันสำคัญไม่ใช่วันปีใหม่วันเทศกาลต่างๆครอบครัวผม มีข้อตกลงร่วมกันว่าเทศกาลเราไม่เดินทางปีใหม่ไม่มีการเดินทาง สงกรานต์ไม่มีการเดินทางนะครับแต่ปีนี้เนี่ย ลูกชายผมยังไงก็ต้องมาก็คือตรุษจีนเพราะว่า พี่สาวผมก็คือป้าเขาเนี่ยที่เลี้ยงเขามาแต่เด็ก ก็สั่งให้ หลานอยากเห็นหลานนะครับให้เดินทางมาหาเพราะฉะนั้นก็สั่งไปแล้วนะครับคงจะ มาถึงนี้2รอบนะครับรอบหนึ่งไปเจอกันที่กรุงเทพอีกรอบหนึ่งก็จะไปลงเครื่องที่ขอนแก่นแล้วผมก็ไปรับ แล้วก็พาไป ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เขาเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าช่วงที่มีปัญหาก็ไปอยู่กับ ป้าเขาเพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูก2คนพร้อมกันได้เพราะปัญหาทางการเงินหนี้สิน ก็ต้องเลือกไว้คนใดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยพาไปด้วย แล้วก็ไปอยู่กับพี่สาวผมเดี๋ยวค่อยคุยนะครับเพราะว่ามีประเด็นที่คุยเรื่องครอบครัวอยู่เหมือนกัน ครับเรามาเข้าเรื่อง รายการที่เราจะ ลุ้น เข้าชิงในรายการนี้นั่นก็คือคาราบาวครับซึ่ง liverpool คือเจ้าของสถิติ เป็นแชมป์ในรายการนี้มากที่สุด EFL เนี่ยคือลีกคัพนะครับมันเป็นถ้วยที่ liverpool เนี่ยเป็นแชมป์เยอะที่สุด เกมนี้เนี่ยฟูแล่มเขาจะเป็นเจ้าบ้านนะครับเตะ24 มกรานะครับดึกๆเลยตี 3เป็นคืนวันพุธนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยคืนวันอังคารก็คือ คืนนี้เชลซี ก็จะลงเล่นกับมิดเดิลสเบอร์ เอาเฉพาะผลงานในลีกนะ ฟูแล่มเนี่ยอยู่อันดับ13เล่นไป21เกมเท่ากับ liverpool ชนะ7เสมอ3แพ้11ยิงไป28เสีย36ลูกได้ลบเสีย ลบ8มีอยู่24แต้ม liverpool เนี่ยอยู่หัวตารางตอนนี้นะครับเล่น21เกมเท่ากันชนะ14เสมอ6แพ้1ยิงไป47เสีย18ลูกได้ลูกเสีย29ลูก มีอยู่48แต้ม ผลงานในบ้านของฟูลแลมในพรีเมียร์ลีก เล่นไป10เกมนะครับตอนนี้ผลงานอยู่อันดับ9เฉพาะเกมที่เป็นเจ้าบ้านนับ ผลงานกับทุกทีมเลยนะครับ เล่นไป10เกมชนะ6ไม่เสมอเลยแพ้4ยิง19 42ลูกบวก7มี18แต้ม liverpool เนี่ย ผลงานในเกมเยือน ขึ้นมาอยู่อันดับ1เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นไป11เกม ชนะ6เสมอ4แพ้1ยิง21เสีย10ลูกได้ลบเสีย11ลูก มีอยู่22แต้ม ผลงานในถ้วยนี้ในคาราบาวคัพเนี่ยนะครับฟูลแลมเนี่ย ใน เกมแรกเลยที่ลงซึ่งเป็นทีมจาก premier league ลงเล่นเนี่ยนะครับ หยุดเล่นในบ้านเจอนอริชก็ชนะไป2-1ซึ่งนอริชเนี่ยนะครับ แวกเนอร์ คุมทีมอยู่ตอนนี้เนี่ย จะได้มาเจอกับ liverpool และในเอฟเอคัพซึ่งจะเตะวันที่28แล้วก็รอบถัดมา ก็เจอกับอิปสวิช บุกไปชนะอิปสวิช1-3แล้วก็ ล่าสุดเลยนะครับก็ ชนะเอเวอร์ตันโดยการเสมอ 1-1 แล้วก็ชนะจุดโทษ ส่วน liverpool เองเกมแรกเลยนะครับที่ลงเล่นในรายการนี้เนี่ยก็ชนะเลสเตอร์โดยถูกยิงนำไปก่อนแล้วเราก็มายิงแซงเข้าป้ายไป 3-1 แล้วก็ เกมถัดมาในรอบต่อมาเนี่ยก็เจอบอร์นมัธซึ่งเราก็บุกไปชนะ 1-2 แล้วก็ในรอบ ก่อนหน้านี้ เราเปิดบ้านรับเวสต์แฮมเกมนั้นเนี่ยบทบี้เวสต์แฮมจนเดวิดมอยเนี่ย ต้องออกปากยอมรับจริงๆส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกระตุ้นของมิเกลอันโตนิโอศูนย์หน้าล่ำบึก ของเวสต์แฮมนะครับ liverpool ถล่มสเละเลยนะครับ 5-1 เกมนั้นเนี่ยอันโตนิโอลงหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับไม่เห็นเงาเลยล่าสุด เลกแรก liverpool เล่นในบ้านถูกฟูลแลมยิงนำไปก่อนจาก วิลเลียนแล้วก็เราก็มาตีเสมอได้แล้วก็ยิงแซงชนะ 2-1 ก็เลยได้เปรียบในสกอร์2เลก ตอนนี้นำอยู่1ลูกนะครับ ผลงาน ใน5เกมหลังเนี่ย ฟูลแลมชนะแค่2ที่เหลือแพ้3นะครับ เจอเชลซีแพ้ 1-0 บุกไปเยือนแล้วก็มาแพ้ liverpool ในถ้วยนี้เลกแรกนะครับ 2-1 บุกไปชนะ ก็เล่นในบ้านชนะลอตเตอร์แฮม 1-0 แล้วก็ชนะอาร์เซนอล 2-1 นะครับเล่นในบ้านเป็นช่วงที่อาร์เซนอลเนี่ย สูญเสียความมั่นใจอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ แพ้บอร์นมัธ 3-0 liverpool เอง ชนะรวด5เกมหลังนะครับ เกมที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับก็บุกไปชนะบอร์นมัธ 4-0 โดยยิง4ประตูในครึ่งหลัง โชต้ากับนูนเยสเนี่ยซัดคนละ2ลูก แล้วก็เราก็ชนะฟูลแลมในถ้วยนี้เลกแรก 2-1 แล้วก็บุกไปชนะอาร์เซนอลในเอฟเอคัพ 0-2 ชนะนิวคาสเซิล 4-2 ใน premier league แล้วก็ ชนะเบิร์นลี่ 0-2 ระบบการเล่น เจ้าบ้านเนี่ยจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยใช้ตัวรับ2ตัวนะครับแล้วก็ แนวรับหลัง4นะครับแล้วก็นักเตะที่อยู่ในชุดที่เล่นเกมรุกเนี่ยก็มีทั้งหมด4ตัวก็มีกองกลาง3แล้วก็ มีหน้าเป้าตัวหนึ่งนะครับ liverpool จะเล่น 4-3-3 แต่อยู่ในเกมเนี่ยเราก็จะผันวิธีการเล่นไปเรื่อยครับ ซึ่งตัวผู้เล่นของ ฟูลแลมเนี่ย คาดว่าจะเป็นเลโน่นะครับแล้วก็ เป็น เตเต้ แล้วก็ โตซินอเดลาบิโอโย แล้วเป็นโรบินสัน ซึ่งเป็นนักเตะที่เกิด ในเมือง liverpool นี่แหละนะครับแต่เป็นเด็กจากเอเวอร์ตัน แล้วก็ได้สัญชาติอเมริกานะครับ อิซาดิออฟ นี่ในแนวรับนะครับแล้วก็ กลางที่จะเล่น กลองเกมรุก ก็เป็นเจ้าปารินยาซึ่งเนื้อหอมมากนะครับ แล้วก็แคนนี่ กองกลาง3ตัวที่จะเล่นบทบาทในตัวรุกเนี่ยก็เป็นแฮร์รี่วินสันเปลาล่าวิลเลียน แล้วก็ตัวเป้าเป็นลาอูลฮิมิเนส คาดว่าน่าจะจัดตัวตามนี้แหละ นี่น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่ ฟูลแลมเนี่ยจัดได้ คิดว่า วิลสันเนี่ย น่าจะได้ลงเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยิง liverpool ได้1ลูกด้วยครับ ส่วน liverpool เองเนี่ย ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็น เจ้าลูกหมีนะครับ ควีนเคเลเฮอร์ แล้วก็ แนวรับ4ตัว คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยน่าจะเล่นแบ็คขวาต่อ ยารินควันซ่าจับคู่กับฟานไดคิดว่าพักอีบูไว้นะครับ แล้วก็โจโกเมส ก็จะเล่นแบ็คซ้าย ส่วนแดนกลางเนี่ย ก็น่าจะเป็นฮาวิเอเลียส แมกกาแล้วก็รันกัมฟันแบก ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นโคดิกักโป ดาวิน แล้วก็ดิโคโชตาลุยดิอาสเนี่ยต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า อาการที่ถูกเหยียบในเกมที่ชนะบอลหมัดเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยจะมีอาการเจ็บอยู่หรือเปล่านะครับก็คิดว่าอาจจะยังไม่ถูกส่งลงตั้งแต่นาทีแรกแต่คิดว่า ในเกมเนี่ยจะได้ลงแน่นะครับ ฟูลแลมเนี่ย ก็ตามที่พูดนะครับ ผลงานใน5เกมหลังเนี่ย ก็ชนะแค่2นะครับแล้วก็1ในนั้นเนี่ยก็ เปิดบ้านชนะทีมจากลีกล่างด้วยนะครับ 1-0 และอีกเกมหนึ่งเนี่ยนะครับชนะ อาร์เซนอลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็มีผลทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเป๋ยาวเลยตอนนี้เนี่ยก็หลุดไปอยู่ที่4แล้วตอนนี้นะครับ ดูจากในรายละเอียดแล้ว ถ้าเกมนี้ฟูลแลม ไม่สามารถเอาชนะเราได้เนี่ย bye bye เลย liverpool จะเข้าชิง ผมคิดว่าฟูลแลมเองเนี่ยคงจะต้องเน้นมากๆเพราะฉะนั้นตัวที่ดีที่สุดนาทีนี้เนี่ย ก็น่าจะใส่ลงไปในเกมนี้แหละ ในส่วนใน premier league เนี่ยค่อยว่ากันนะครับ ต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ส่วนต่างต้องมากกว่า1ลูกไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องไปวัดกันที่จุดโทษ มาโกซินวาเนี่ย จะจัดวิธีการเข้าทำ liverpool ยังไงนะครับซึ่งในเกมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าวิธีการเข้าทำใช้ได้เลยนะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยฟอร์มดีใน 5 เกมหลังเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ผมเชื่อว่าการจัดตัวเนี่ยก็ต้องจัดตัวแบบเข้มเลยแหละนะครับเน้น เพราะฉะนั้นตัวที่คิดว่ามีคุณภาพ ดีมากที่สุดน่าจะจัดลงในตามนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย คิดว่า ก็น่าจะเป็น เจ้าลูกหมีแหละนะครับควีนเคเลเฮอร์นะครับแต่ว่าแนวรับตัวต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะจัดตามที่ผมคาดไว้ ต้องมาลุ้นนะครับว่ามีโอกาสที่จะเห็นเทรนต์นะครับแล้วก็โซโบตอนนี้เนี่ย จากคำสัมภาษณ์คล็อปเนี่ยคิดว่า2คนนี้ น่าจะโอเค ต้องมาลุ้นว่า เคอร์ติสโจนกับ ลุยดิอาสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่เคอร์ติสโจนเนี่ยน่าจะพักแหละนะครับเพราะว่ามีอาการ ที่ hamstring นิดหน่อยนะครับ ส่วนลุยดิอาสเนี่ย ที่โดนเหยียบเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นไงนะครับยังไม่มีการอัปเดตมา ตอนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยนะ เราก็อาจจะเห็นเจ้าโรบโบนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยลงซ้อมได้แล้วนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะเห็นโอเว่นเบคก็ได้นะครับแต่ว่าแน่ๆแหละคอนเนอร์บรัดลีย์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้สตาร์ทในตำแหน่งแบ็กขวานะครับ ส่วนเทรนต์เนี่ย ถ้ามีชื่อก็น่าจะเป็นตัวสำรองครับ แล้วถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคาดเนี่ยผมคาดว่า ครึ่งแรก ถ้า liverpool เนี่ยยิงนำสัก2ลูกเนี่ยครึ่งหลังเนี่ย liverpool เนี่ยจะใช้โควต้าในการเปลี่ยนตัวสำรองเนี่ย แบบครบเลยนะครับพอตอนนี้เนี่ยเด็กๆถ้าจะถูกปล่อยลงไปเนี่ยก็ถือว่า ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ถ้า จะให้ทายสกอร์เนี่ยคิดว่า น่าจะชนะสัก 2-0 แล้ว liverpool เนี่ยจะเข้าชิงไม่งั้นก็ชนะวูดวิด 1-0 เนี่ยนี่คือก่อนเกม ในคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลข 2เป็นเกมตัดสินแล้วก็จะไปชิง ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ